เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณไม่สนใจจะนอนกับฉันเหรอคะ
อย่าเลยดีกว่าค่ะ คุณเมามากแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ค่าห้องพักฉันจ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศดีๆแบบเนี้ย คุณจะอดใจไหวเหรอคะ
นี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหม แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังนะ
คุณคิดว่าถ้าคุณพูดแบบเนี้ย จะหยุดฉันได้เหรอคะ ฉันทำอะไรลงไปวันนี้ ไหนๆก็จะไม่ได้เจอกันละ
อืม เฮ้ย เฮ้ยหน้าฉัน ทำไมมันเละแบบนี้เนี่ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่า ฮัลโหล ช่วยตามหาผู้หญิงคนหนึ่งให้ฉันที เอาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ ผู้หญิงที่ฉันให้นายไปตามหาเนี่ย ตามหาเจอหรือยัง
โอ้โห คุณนุ่นครับ คุณนุ่นอยู่กับเขาทั้งคืนเนี่ย คุณนุ่นยังจำหน้าไม่ได้เลย แล้วคุณนุ่นจะให้ผมไปหาเจอได้ไงล่ะครับ ว่าแต่คุณนุ่นจะให้ผมไปหาทำไมครับ หรือว่าคุณนุ่นติดใจเขาใช่ไหมครับ
พูดมากจริงนะ งั้นเดือนเนี้ยไม่ต้องเอาเงินเดือน
โอ้คุณนุ่น
วันนี้ใครจะมาหรอ ทำไมเราต้องมายืนต้อนรับแบบนี้เนี่ย
เอ้า นี่เธอไม่รู้เหรอ คนที่จะเข้ามาวันเนี้ยเป็นลูกสาวของท่านประธาน
จริงเหรอ
นี่แล้วฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นสาวเท่สาวคูล เพราะเธอว่าเขาจะชอบฉันปะ เอ้า
ทำไงดีวะเนี่ย
พนักงานทำความสะอาด ไม่ต้องออกมาต้อนรับก็ได้นะ
ผมไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดฮะ
เอ้า แล้วถ้าเกิดว่านายไม่ใช่ แล้วนายทำตำแหน่งอะไรอะ
ผม ผมชื่อนิกกี้ฮะ อยู่แผนกดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์เหรอ ก่อนออกแบบชุดให้ลูกค้าเนี่ย รบกวนออกแบบชุดที่ตัวเองใส่ก่อนนะ ดูสิเนี่ย ชุดอะไรเนี่ยเฉิมชะมัด ใส่ชุดแบบเนี้ยแล้วไปบอกใครใครเขาจะเชื่อฮะว่านายอ่ะเป็นดีไซเนอร์
ขอโทษฮะ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงการแต่งตัวนะฮะ ทำไงดีวะเนี่ย ถ้าเขาจำได้ว่าเป็นฉันที่นอนกับเขาในคืนนั้นอะ ฉันซวยแน่เลยอะ
คุณนิกกี้ครับ คุณนิกกี้ครับ คุณนิกกี้ครับ
โอ๊ย นิกกี้อยู่ไหนเนี่ย คนเรียกเนี่ยไม่ได้ยินหรือไง
พูดอะไรของคุณนะครับ คุณนิกกี้
ฉันเหรอคะ
อ๋อ ผมนิกกี้เองฮะ พอดีว่าช่วงเนี้ยโหมงานหนักไปหน่อยก็เลยเบอร์เบอร์
พอดีว่าคุณนุ่นเรียกไปพบนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมรีบไปนะฮะ ขอตัวก่อนนะฮะ
เดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรเปล่าฮะ
หนวดคุณมัน แปลกๆอะครับ
แปลกตรงไหนเหรอฮะ อ๋อ น่าจะ แสงไฟตกกระทบก็เลยทำให้มันแปลกๆนะฮะ งั้นผมขอตัวก่อนนะฮะ เออ คุณนุ่นเรียกผมมามีอะไรเปล่าฮะ
พอดีว่ากาแฟฉันหมดอะ
เรียกผมมาแค่เนี้ย
จะทำหรือไม่ทำ
เปล่าฮะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
รู้เหรอว่าฉันจะสั่งอะไร
แล้วคุณนุ่นต้องการแบบไหนนะฮะ
ฉันเอา green tea frappuccino Java chip ราดช็อกโกแลตซอส on top ด้วย green tea กับ coffee jelly เพิ่ม caramel syrup อีก2ปั๊มนะ อุ๊ย แล้วก็เพิ่มวิปครีมด้วยล่ะ จำได้ใช่ไหม ฉันไม่พูดซ้ำแล้วนะ
จำได้ฮะ รับรองว่า จะต้องเป็นชาเขียวที่อร่อยที่สุดในชีวิตเลย มาแล้วฮะ ชาเขียวที่คุณนุ่นสั่ง
เก่งมากเลยค่ะ คุณมิกกี้ นายนี่ทั้งเก่ง แล้วก็ฉลาด ถูกใจฉันจริงๆเลยอะ ผู้ชายอะไรอะ ร้องซะเสียงหลงเลย
เออผมตกใจก็เลยลืมตัว งั้น ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะฮะ
เดี๋ยว นี่ ฉันสงสัยอยู่อย่างนะ ทำไม นายถึงใส่หมวกตลอดเวลาเลยอะ
ผมเป็นรังแคก็เลยไม่อยากให้โดนใครอ่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะฮะ ใครโทรมาวะเนี่ย สวัสดีค่ะ
เอ้า แล้วนี่ไม่ใช่เบอร์ของนิกกี้เหรอ
เออใช่ฮะ เบอร์นิกกี้ฮะ
ฉันนุ่นไง เมื่อกี้ใครรับสายอะ
เมื่อกี้เพื่อนผู้หญิงรับสายอะฮะ คุณนุ่นมีอะไรเปล่าฮะ
อืม เธอช่วยขึ้นมาหาฉันที่ห้องหน่อยสิ ตอนนี้เลยนะ
โอ๊ยจะใช้อะไรฉันอีกวะเนี่ย คุณนุ่นเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าฮะ ต้องการอะไรอีกฮะ
นี่ นายเตรียมไปเก็บกระเป๋านะ แล้วก็ไปดูงานกับฉันที่ต่างประเทศ
ได้ฮะ เฮ้ย ไปดูงานที่ต่างประเทศเหรอฮะ
ก็ใช่นะสิ จะตกใจอะไรขนาดนั้น หรือว่านายจะไม่ไป งั้นฉันให้คนอื่นไปแทนก็ได้นะ
เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือผมเนี่ยเพิ่งไปเมืองนอกครั้งแรกก็เลย ตื่นเต้นนะฮะ
แต่ว่าโรงแรมที่ฉันจะไปพักอ่ะห้องมันเต็ม นายก็เลยต้องนอนห้องเดียวกับฉันน่ะ นายไม่ติดอะไรใช่ไหม
ไม่ติดฮะ ติดฮะ ติดฮะ ติดติดติด
ทำไม นายติดปัญหาอะไรอ่ะ ห้องพักที่เราจะพักเนี่ยเป็น twin bed อยู่แล้ว นี่ นายคงไม่คิดว่าฉันจะนอนเตียงเดียวกับนายใช่ไหม
เออแต่ยังไงมันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดีอะฮะที่ผมกับคุณนุ่นจะนอนห้องเดียวกันนะฮะ
ไม่เหมาะสมยังไงอ่ะ
คือผมเป็นลูกน้องส่วนคุณนุ่นเนี่ยเป็นเจ้านาย จะนอนห้องเดียวกันได้ยังไงฮะ
เรื่องนั้นอ่ะฉันไม่ติด มาฉันว่าเรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า เนี่ยงานนี้นายเป็นคนออกแบบใช่ไหม นายช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิว่าทำไมนายถึงเลือกผ้าชนิดนี้ในการทำชุดอ่ะ อ้าวนิกกี้ รีบอธิบายมาสิฉันรอฟังอยู่นะ
ได้ฮะ
กลิ่นหอมจัง กลิ่นเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นเลยอะ
เออ คุณนุ่นฮะ คุณนุ่นขยับใกล้ผมมากเกินไปแล้วนะฮะ
พอดีฉันชอบกลิ่นน้ำหอมของนายมากเลยอะ มันเหมือนกับกลิ่นที่คนรู้จักของฉันใช้เลย
งั้นเหรอฮะ แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นจะต้องดูดีแล้วก็มีระดับมากเลยนะฮะ
นี่ ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะ นายรู้ได้ไงอะ
ผมก็แค่เดาๆดูฮะ
แน่ใจเหรอ
คุณนุ่น อย่าเข้ามานะฮะ
ทำไม นายจะทำอะไรฉันงั้นเหรอ หึ นายคือผู้หญิงคนนั้นนั่นเหรอ ฉันว่าแล้วอะว่าต้องเป็นเธอ
นี่คุณจำฉันได้ด้วยเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ ทั้งจังหวะการพูด น้ำเสียง แล้วก็ กลิ่นน้ำหอมของเธอด้วยอะ
คุณนุ่นคะ คุณนุ่นจะไล่ฉันออกไหมอะคะ โทษฐานที่ฉันทำไม่ดีกับคุณนุ่นวันนั้นน่ะ
ใช่ ฉันจะต้องลงโทษเธอ ด้วยการที่เธอเนี่ย ต้องมาเป็นแฟนฉัน
ฮะ คุณนุ่นติดใจฉันเหรอคะ?